สวัสดีค่ะ ร้อนค่ะ มาทานเฉาก๊วยกับอากาศที่ 35 องศากันค่ะ เฉาก๊วยแก้ร้อนดับร้อนค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ อุ้ยหล่น นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ ร้อน ค่อยเย็นขึ้นมาหน่อย ชื่นใจเลยค่ะ ร้อนๆ เนื้อตัวมอมแมมไปหน่อยนะคะวันนี้ เพิ่งซื้อรบกับหมามาเสร็จ ตั้งใจจะซื้อแบบเป็นซองๆค่ะ ที่มันเป็นหั่นเป็นลูกเต๋าอะค่ะ ดูไม่ดีหยิบมาได้แบบเป็นเส้น อันนี้เฉาก๊วยดอนเมืองค่ะ ชื่นใจเลยค่ะ เขาจะให้น้ำเชื่อมมาด้วยค่ะ นี่เราใส่น้ำเชื่อมนิดเดียวแล้วเราก็โรยน้ำตาลทรายแดงไปข้างหน้า ชื่นใจ ชอบเวลาทานเวลากินแล้วมันมี เม็ดของน้ำตาลทรายแดงกรุบๆอยู่ในปาก เราก็ใส่น้ำเชื่อมไปนิดเดียวโรยน้ำตาลทรายแดงท็อปปิ้งไปข้างหน้าหน่อย ชื่นใจ เย็น วันนี้ไม่กล้าปล่อยน้องหมาออกมาเล่นหน้าบ้านค่ะ จับเข้าห้องแอร์ไปแล้วค่ะ แต่นางก็ยังมีเสียงรอดออกมาเลยนุ่น ชื่นใจละ ไปแล้วค่ะ